ด้านท้ายแน่นอนฝาท้าย ก็เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลย แล้วก็มีการเล่นลวดลายด้วย แล้วก็ติดสติกเกอร์เห็นไหมฮะ เป็นพญา นาคราชนะ แล้วก็ใส่ ถ้อยเสียของ บี อาร์ ดี นะครับ เขาบอกว่าจังหวัดสุพรรณเนี่ยเขาได้รางวัลจากยูเนสโกนะครับ เป็นเมืองแห่งดนตรีนะฮะ ก็เลยเอามาเป็นลายสติกเกอร์ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดสุพรรณบุรี เขาตกแต่งเนี่ยเป็นสไตล์ยกสูงขึ้นนิดๆนะ ล้อนะครับ เป็นคอสมิกสีขาว มีบันไดข้าง ทรงที่ต้องบอกว่าเป็นทรงแบบแอบลุยเล็กๆนะ จริงๆอีกสองคันเนี่ยผมชอบมากๆ เพราะว่าความเป็น Z Edition เนี่ยมันต้องเป็นแบบสไตล์ตัวเตี้ยหน่อย Highlight ให้อยู่ภายใต้ฝากระโปรงนะฮะ มีการเล่น ลายสติกเกอร์นะ แล้วทีมไหนจะได้รางวัลชนะเลิศนะครับ กับการประกวดอาชีวะท้าแต่ง Z กับ Hilux Revo D Z Edition ปี สอง ครั้งนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานประกวดแต่งรถกระบะ Hilux Revo D Z Edition นะครับ ภายใต้ชื่องานว่าอาชีวะท้าแต่งกับ Hilux Revo D Z Edition ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็จัดขึ้นไปแล้ว ปีนี้ก็กลับมาจัดอีกครั้งนะครับสำหรับ Hilux Revo D เนี่ยก็คือตัวกระบะ ตัวเตี้ยที่เป็น สี่ ประตูนะครับ วันนี้ก็เอามาแต่งโดยที่ต้องบอกว่าเป็นการรวมเอาแนวความคิดของนักเรียนอาชีวะต่างๆนะครับ ในทั่วประเทศไทยเลยนะ เอามาจัดประกวดกันโดยรูปแบบของเขาเนี่ยก็คือให้ ทีมแต่ละทีมเนี่ยจากอาชีวะต่างๆนะครับ ส่งเป็นภาพสเก็ตมาก่อนนะคุณผู้ชมทำภาพสเก็ตมาแล้วก็เอามาเลือกกันในคณะกรรมการ เพียงแค่ ห้า คันเท่านั้นนะครับ ห้า ทีมเท่านั้นที่จะมาอยู่ในรอบชิงชนะเลิศวันนี้ แล้วทีมไหนจะได้รางวัลชนะเลิศนะครับ กับการประกวดอาชีวะท้าแต่ง Z กับ Hilux Revo D Z Edition ปี สอง ครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในงานกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในงานนะครับ ซึ่งรถที่เข้ารอบชิงชนะเลิศมีทั้งหมด ห้า คันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ยังมอบเงินให้อีก ห้าหมื่น บาทในการตกแต่งนะ แล้วก็มาดูกันครับว่า ห้า คันที่เข้ารอบชิง แต่ละคันมีการตกแต่งยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากคันนี้เลยครับ มาจากทีม PTC Neonz จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่จังหวัดแพร่นะครับ เรามาดูการตกแต่งเขาครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการใช้ฝากระโปรงนะครับ ซึ่งมีลายคาร์บอนตกแต่งนะครับไม่ได้เต็มบานนะ จะมีบางส่วนเป็นสีเดียวกับพื้นรถนะครับ บางส่วนเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศนะครับ ก็ถัดลงมาจากฝากระโปรงนะครับ ด้านหน้าก็มีการใช้กระจังหน้านะ แบบเดิมแต่เอามาพ่นสีใหม่นะครับ ให้เป็นสีขาว แล้วก็ใช้กันชนที่มีการตกแต่งดีไซน์พิเศษของทางน้องๆเองนะครับ มีการเติมขอบ ที่เป็นกรอบสีขาวเข้าไปตรงไฟตัดหมอกนะฮะอ่ะไล่มาที่ด้านข้างต่อไปนะครับอ่าเราก็จะเห็นกระจกข้างนะฮะเป็นลาย Kevlar นะครับอันนี้ก็จาก Monza Factory เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงล้อนะครับเป็น Cosmic สีขาวนะครับแล้วเขาตกแต่งเนี่ยเป็นสไตล์ยกสูงขึ้นนิดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยางเลยใช้เป็นตัว all terrain นะนะครับแล้วก็มีบันไดข้างทรงที่ต้องบอกว่าเป็นทรงแบบแอบลุยเล็กๆอ่าแล้วก็มีการติดสติกเกอร์นะครับเป็นรูปลายของหมูป่า ด้านท้ายนะฮะ จะมีการติดตั้ง roll bar ของ Rhino นะครับให้ดูเป็นรถสไตล์ สี่คูณสี่ นะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะพอมี roll bar เหล็กแล้วเนี่ยด้านหลังก็ต้องมีกันชนท้ายที่เป็นเหล็กด้วยนะครับอ่าโดยที่กันชนท้ายเนี่ย มีการติดตั้งหูลากด้วยนะนี่ นะครับอ่าแล้วก็ท่อไอเสียของ บี อาร์ ดี ด้านล่างนะครับ ส่วนฝาท้ายก็ล้อกับทางกระฝากระโปรงด้านหน้านะก็เป็นสีเดียวรถแล้วก็มีลาย Kevlar บางจุดนะครับ อ่ะสำหรับด้านในนะฮะ นี่ แน่นอนครับสปอนเซอร์เขาให้ตัวคันเร่งไฟฟ้ามานะครับของ อี ซี ยู Shop ก็จะมีจอที่สามารถควบคุมได้ทั้งทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคันแรกที่เราพาชมกันมาดูคันต่อไปครับ แล้วคันต่อมานะครับเป็นทีม Z นาคาทับทิมแดงไม่ต้องบอกเลยครับพอเป็นพญานาคราชนี่เรารู้เลยนะครับว่ามาจากวิทยาลัยเทคนิคเซกาจังหวัดบึงกาฬครับเรามาดูกันว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับเริ่มจากฝากระโปรงนะฮะตัวนี้ใช้ฝากระโปรงที่เป็น Kevlar ทั้งชิ้นนะฮะแล้วมีการเจาะรูเพื่อระบายอากาศด้วยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยยกชุดมาจากตัวของ จี อาร์ นะครับ Revo จี อาร์ ก็ให้มีความสปอร์ตดุดันมากขึ้นอ่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับด้านข้างนะครับจุดที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวกระจกข้างที่เป็น Kevlar นะครับอันนี้ก็มาจากทาง Monza Shop นะฮะล้อนะครับเป็น Cosmic Off ลึกนะฮะใส่กับยางด้านหลังนี่จะเป็นไซส์ สองแปดห้า สามสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ส่วนด้านหน้า จะเป็นไซส์ สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด ครับนอกจากนี้นะครับยังใส่น็อตล้อของเลด้วยแล้วก็เล่นเป็นสีน้ำเงินให้มันตัดกับตัว แม็กสีแดงนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแม็กสไตล์ two-tone เนาะขอบเป็นดำข้างในก้านเป็นสีแดงนะครับอ้าวเลยไม่ได้ครับเพราะว่าผมสังเกตเห็นด้านบนนะครับเสาอากาศเป็นแบบไทเทเนียมด้วยนะของ Iron Bar นะอ่า นี่เห็นไหมมีการเล่นลูกเล่นสักนิดนึงนะครับอ่ะไล่มาด้านท้ายมี gap ตรงหลังคาหลังเลยคล้ายเป็นสปอยเลอร์เล็กๆ หรือว่า ducktail นะ ถ้าเป็นรถสไตล์รถเก๋งอะเนาะก็เป็นคาร์บอนนะครับอ่ะด้านท้ายแน่นอนฝาท้าย นะครับเป็นของ ที่สปอนเซอร์ให้มานะครับ ตัวมอนซ่าก็เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลย แล้วก็มีการเล่นลวดลายด้วย แล้วก็ติดสติกเกอร์เห็นไหมฮะ เป็นพญา นาคราชนะ แล้วก็ใส่ ถ้อยเสียของ บี อาร์ ดี นะครับอ่ะภายนอกไปแล้วคราวนี้มาดูภายในกันบ้างสำหรับภายในคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า นอกจากที่สปอนเซอร์ให้มาตัวคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะเขามีการติดเกจวัด ต่างๆ มากมายนะครับ ที่สามารถดูค่าต่างๆ ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัววัด boost อุณหภูมิน้ำ รวมถึงหัวเกียร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็มีการใส่หัวเกียร์กลึงเข้ามาด้วย ก็เพิ่มความ สปอร์ตให้กับภายในของตัวรถคันนี้ครับ ไม่คันครับจากทางสุพรรณบุรีนะครับ จากวิทยาลัยอาชีพสองพี่น้องนะฮะกับทีม SICEC Design นะครับ จังหวัดสุพรรณนะคันนี้ก็ตกแต่ง โดยเตอร์สตูดิโอเป็นเมนทัลให้นะครับเรามาดูกันที่ด้านหน้าดีกว่า ว่าด้านหน้าทำอะไรบ้างนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยสังเกตชัดๆเลยนะครับ ตัวชิ้นกันชนล่างเนี่ยมีการดีไซน์ใหม่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น สำนักแต่ง วาซูมาซึ่งก็อยู่ในเครือของเตอร์สตูดิโอเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขยับมาที่ฝากระโปรงด้านหน้านะ ฝากระโปรงด้านหน้านี่มีการเล่น layer ระหว่างคาร์บอนกับตัวสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ที่ด้านข้างนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันทุกคันก็คือ กระจกข้างกรอบก็จะเป็นแบบคาร์บอนเนาะแล้วก็ ตัวนี้มีโป่งล้อเข้ามาด้วย เพิ่มความดุดันแล้วก็สามารถทำให้ใส่ยางได้ใหญ่มากขึ้นนะอ่ะส่วนล้อก็เป็นคอสมิกสีดำนะครับ มีน็อตล้อเป็นเลนะครับ แล้วก็ใช้ยางเป็นแนว all terrain ของคอสมิกแล้วก็มีการเพิ่มกิมมิคนิดนึงหน้าตัวคาลิปเปอร์เป็นสีแดงนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ชิ้นโป่งเนี่ยมันก็จะล้อกับตัวสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะ แล้วก็มีบันไดข้างนะครับที่เป็นแบบ เป็นแบบพ่นทรายกันลื่นนะครับ อ่ะด้านบนก็ ทำให้มันสอดคล้องกับตัว ฝากระโปรงก็มีการ wrap สติกเกอร์สีดำนะฮะ แล้วก็เล่นลวดลายของมังกรแล้วก็ เมโลดี้ดนตรี เขาบอกว่าจังหวัดสุพรรณเนี่ยเขาได้รางวัลจากยูเนสโกนะครับ เป็นเมืองแห่งดนตรีนะฮะ ก็เลยเอามาเป็นลายสติกเกอร์ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนกระบะท้ายนะครับก็มีการติด roll bar นะครับ ด้านท้ายแน่นอนฝาท้ายเนี่ย ก็ จะล้อกับตัวฝากระโปรงด้านหน้าก็คือ มีการเล่น layer ระหว่างคาร์บอนกับสีนะครับอ่ะแล้วก็มีการติดเมโลดี้เนาะแต่ที่สำคัญคือกันชนท้ายอ่าเปลี่ยนใหม่ นะครับ แล้วก็ บันไดเหยียบขึ้นนะครับล้อกับตัวบันไดข้างนะครับ แต่เป็นการเว้าตรงกลางนะ แล้วก็ชัดเจนเลยคือท่อไอเสียแบบงุ้มลงของ บี อาร์ ดี นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสไตล์การตกแต่งของคันนี้ ซึ่งภายใน เรียบมากไม่มีอะไรนะครับ เน้นการตกแต่งที่ภายนอกนะครับ เพราะว่างบประมาณ ห้าหมื่น ก็หมดไปกับพวกนี้หมดแล้ว <laughs> ภายในก็มีเพียงแค่ตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าของทาง อี ซี ยู Shop เท่านั้นเองนะครับอ่ะเสร็จไปอีกคันหนึ่งเหลืออีกสองคัน ซึ่งผมบอกว่าจริงๆอีกสองคันเนี่ยผมชอบมากๆ เพราะว่าความเป็น Z Edition เนี่ยมันต้องเป็นแบบสไตล์ตัวเตี้ยหน่อยนะ ซึ่งสองคันเนี้ยที่ที่เป็นอีกสองคันสุดท้ายที่เราจะพาชมเนี่ยโดนใจผมมากอ่ะเราเริ่มกันที่คันนี้ก่อนดีกว่าครับ เอาละครับคันนี้เป็นคันรองสุดท้ายนะครับ มาจากทางภาคใต้นะครับ ทีมฉลามแซดนะฮะจากวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะอ่าคันนี้ผมชอบนะครับ ก็เราก่อนที่เราจะไล่ดูภายนอกคันนี้เนี่ยเปิดฝากระโปรงเพราะว่า Highlight ให้อยู่ภายใต้ฝากระโปรงนะฮะมีการเล่นลายสติกเกอร์นะนี่ตกแต่งตัวฝาครอบเครื่องด้วย แล้วก็ตัวหม้อกรองอากาศนะครับ แล้วก็ตัวกล่องฟิวส์ก็มีนะฮะสิ่งที่มันทำให้คันนี้ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการเลือกใช้เพจ นะมีการติดตั้งเพจของ บี อาร์ ดี นะนี่มันก็ทำให้ดูรู้สึกว่าแม่มันเหมือนมีอินเตอร์คูลเลอร์เพิ่มเข้ามา แล้วก็ท่ออินเตอร์นะครับ มีการติดตั้งท่ออินเตอร์ของ บี อาร์ ดี นะฮะทำให้มันดูดุดันมากขึ้นเวลาเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะนี่มันมีท่ออินเตอร์ฝั่งเข้าฝั่งออกนะครับอ่านี่ต่อเข้าเป็นท่อของทางเทอร์โบนะ ด้านหน้านะครับ มีการติดตั้งชุดสเกิร์ตซึ่งแบบ ต้องบอกว่ามันเป็นสเกิร์ตที่ใหญ่นะ ถ้าเทียบกับอีกสี่คันนะครับ สเกิร์ตนี้ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นสไตล์ racing จ๋าๆเลย ฝากระโปรงก็เป็น Kevlar ทั้งชิ้นนะฮะ อ่ะ เราไปดูที่ด้านข้างดีกว่า อ่ะเกือบเลยเกือบเลยไป นี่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  ตรงนี้นี่ เห็นไหมฮะ มีการเล่นลูกเล่น มีการติดตั้งแผ่นเพจนะ อ่า Toyota Z Z Edition โดยที่มันมีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่เก๋ไก๋เลยทีเดียว มาที่ด้านข้างกันบ้าง กระจกข้างเป็นคาร์บอนนะ แต่ตัวนี้คาร์บอนก็จะเป็นลายใหญ่หน่อยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนคันอื่นๆนะครับ รวมถึงเรื่องของการเอาสติกเกอร์สีแดงมาติดที่โลโก้ Hilux ด้วยนะครับ แล้วก็ ทำตัวมือเปิดเป็นสีดำนะ แล้วก็ชุดล่างสเกิร์ตด้านล่างก็เป็นคาร์บอนลายเดียวกันหมดทั้งคันนะครับ ล้อแม็กเป็น Cosmic ดูคาลิปเปอร์นะ มีการใช้ฝาครอบของ Cosmic ด้วยนะครับ ยางก็เป็นซีรีส์สองหกห้าสามห้า อาร์ สิบแปด นะ ซึ่งผมเชื่อว่าตัวนี้มีการโหลดลงนิดหนึ่งแน่นอน เพราะว่าดูการทรีทเมนต์แล้วสวยงามมากนะครับ ด้านหลัง ใช้แม็ก Cosmic เช่นเดิม แล้วก็ตัว ดรัมเบรกเนี่ยมีฝาครอบของ Cosmic ด้วยนะครับ ส่วนไซส์ยางเนี่ยเป็นไซส์ สองแปดห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับอ่า ดูเต็มซุ้มเลยทีเดียวนะครับอืมคันนี้ดุดันนะมาด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่มีสปอยเลอร์หลังด้วยสไตล์รถแข่งเลยสไตล์รถ circuit เลยนะครับฝาท้ายก็เป็นคาร์บอน Kevlar ลายใหญ่เหมือนกับฝากระโปรงหน้าแล้วก็สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ด้านท้ายมีตัว diffuser เติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ท่อไอเสีย บี อาร์ ดี คันนี้นี่ดุดันจริงๆนะฮะ อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างครับสำหรับคันนี้เนี่ย โดดเด่นเลยกับตัวเบาะนะเป็นเบาะบลายนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่เบาะหลังแข็งนะแต่ก็มีกลิ่นไอของความเป็นรถแข่งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็มีตัว กล่องควบคุมคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop เข้ามาเหมือนกับทุกคันนะครับ อ๋อคันนี้มันดูสปอร์ตจริงๆดูน่าไปลองลง track ดูว่ามันจะวิ่งดีขนาดไหนนะแล้วก็มาถึงคันสุดท้ายครับ เอาละครับมาถึงคันสุดท้ายที่เข้ารอบมานะครับกับทีม Unlimited ฐานวิทย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีนั่นเองนะครับคันนี้ก็บอกว่าแต่งเต็มจริงๆตั้งแต่คันเมื่อกี้แล้วนะที่ผมชอบนะเขาก็แต่งเต็มระดับหนึ่งนะคันนี้เต็มกว่าอีกนะฮะอ่ะเรามาไล่ดูอย่างที่บอกว่า ภายนอกเดี๋ยวค่อยไล่เนาะเขาเปิดฝากระโปรงพอดีเรามาดู ภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะครับดีไซน์การตกแต่ง นะครับก็มีการเล่นเพจของตัว เอช พี ดี นะเป็นสีแดงนะครับอ่ามีการ พวก ฝาปิดฝาเปิดต่างๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวแต่งหมดเลยนะครับแล้วก็มีเพจเข้ามานะครับอย่างน็อตพวกนี้นี่มีการตกแต่งเพิ่มหมดเลยนะนี่เห็นไหม detail รายละเอียดต่างๆพวกนี้น็อตกลึงมีหมด นะครับด้านหน้านะฮะมากับสเกิร์ตคาร์บอนนะครับซึ่งล้อ ไปกับตัวฝากระโปรงซึ่งเป็นลายเดียวกันนะครับแล้วก็กระจกข้างนะก็เป็นคาร์บอน ลายใหญ่เช่นเดียวกันนะ ส่วนด้านข้างอันนี้น่าสนใจมากนะครับ มีความเน้นความสปอร์ตด้วยตัวโลโก้ Hilux สีดำนะครับ แล้วก็ ล้อเป็น Cosmic นะเหมือนทุกคนแหละแต่ที่สำคัญคือข้างในใช้คาลิปเปอร์ของ จี อาร์ นะครับคันนี้เนี่ยดีไซน์การทรีทเมนต์หรือว่าการ fitting รถเนี่ย ให้หน้ายกนิดๆนะ มาดูที่กระบะท้ายนะครับคันนี้เนี่ยจัดเต็มอีกเช่นเดียวกันมีการติดกันโคลงนะฮะทั้งตัว กระบะด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายที่ติดกับตัวสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์หลังก็เป็นแบบ อ่าเป็นไทเทเนียมนะอ้าวมาเต็มจริงๆนะครับฝาท้ายก็เป็นคาร์บอนลายเดียวกับตัวฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ชุดด้านล่างเนี่ยก็เป็น diffuser เบาๆนะแล้วก็ล้อไปกับตัวท่อ บี อาร์ ดี นะครับไทเทเนียมด้วยอ่า อ่ะมาดูที่ภายในนะครับอ่าคันนี้ ก็มีการตกแต่งเบาะนะครับเป็น สไตล์ เขาเรียกว่าเป็น bucket seat แต่ว่าในความ bucket seat เนี่ยหัวหมอนเนี่ยเขามีการปักตัวสนามบางแสน Street Circuit ด้วยนะ เพราะที่นี่ก็มาจากชลบุรีนะฮะลูกเล่นนี้ไม่เบาทีเดียวถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็มีการติดเกจวัดนะครับแล้วก็ตัว แน่นอนตัวคันเร่งไฟฟ้ามีอยู่แล้วแล้วก็วัด boost มีหมดกล้องหน้ากล้องหลังมีให้อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับก็มีการเพิ่มกรอบ ตัวคาร์บอนเข้าไปนะครับก็ เป็นดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตกับความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ด้านท้ายก็มีตัวกันโคลงนะฮะแล้วก็มีกล้องหลังนะครับอ่ะเราพาชมรถตั้งห้าคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูเนี่ยครับว่าคันไหนได้รางวัลอะไรกันบ้างครับ เอาละครับคราวนี้เขาประกาศรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มี ห้ารางวัลนะครับก็เป็นรางวัลชมเชยสองรางวัลที่สาม หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลแล้วก็รางวัลชนะเลิศเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคันไหนได้รางวัลอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้เลยที่มาจากบึงกาฬนะครับกับ Z นาคาทับทิมแดงคันนี้ได้รางวัลชมเชยนะครับ สำหรับรางวัลชมเชยอีกคันหนึ่งนะฮะก็มาจากทางสุพรรณบุรีนะฮะ คันนี้นั่นเองนะครับที่ได้รางวัลชมเชยสองคันนี้เป็นรางวัลชมเชยนะฮะ สำหรับรางวัลที่สามนะครับเป็นคันนี้นะคันนี้ผมบอกว่าผมค่อนข้างชอบนะในการตกแต่งสไตล์การตกแต่งของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หรือว่าเป็นการดีไซน์ภายในห้องเครื่องให้มันดูดุดันนะครับแต่ว่าคันนี้ก็รับรางวัลที่สามไปนะครับ ต่อกันเลยครับรางวัลที่สองนี่คันนี้เลยอ่าหมูป่านี่ได้รางวัลที่สองนะครับคันนี้สไตล์ยกสูงนิดๆ แล้วก็แน่นอนครับหลังจากที่เรารู้ไปสี่รางวัลแล้ว รางวัลสุดท้ายก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับคันที่ได้รางวัลชนะเลิศก็คือ นี่เลยครับอินซีนะฮะ จากทางชลบุรีนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเก็บ detail เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ตื่นตาตื่นใจจริงๆกับการจัดประกวดของเขาเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสนับสนุนให้เด็กนะครับมีความเขาเรียกอะไรมีความคิดสร้างสรรค์และที่สำคัญคือมีการต่อยอดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เป็นนักเรียนแล้วก็เรียนในด้านของอาชีวศึกษาด้วยนะครับก็เป็นสายงานที่ตรงมากก็ถือเป็นหนึ่งงานที่ให้ประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็อาชีวศึกษานั่นเองครับ